ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ศีลในวันนี้นะ การเจริญอาโปกสิณ อาโปกสิณนั้น นะ ขั้นแรกเนี่ยก็ต้องเรียกว่าขั้นเตรียม นะ ขั้นเตรียมก็คือ จัดหา องค์กสิณ ในที่นี้ก็ให้หาน้ำนะ ซึ่งน้ำนั้นก็ต้องมีความสะอาด นะ ให้ปราศจากน้ำที่เป็นสี ซึ่งได้แก่สีดำสีขาว สีแดงสีเหลือง นะ ให้เว้นออกไป เพราะว่ามันจะไปเข้าเรื่องกสิณสีเดี๋ยวมันจะก้าวล่วงกันนะ นี้เราจะเพ่งน้ำ ธรรมดา นะ ส่วนภาชนะนั้นท่านก็ให้เตรียม บาตร ขัน นะ ขนาดของ บาตรเนี่ยท่านบอกว่า ให้มีความฟ้าง1 คืบ 4 นิ้ว นะก็คืบเราเนี่ยแหละแล้วก็4 นิ้วนะ วัดไป4 นิ้วโป้งก็4 นิ้วอันนี้วัดแบบ โบราณอาจารย์ แต่เมื่อได้ องค์กสิณอย่างนี้ก็มา หาสถานที่ ที่สงัดปราศจากผู้คนต่างๆนะ ตั้งเอาไว้บนตั่ง บนตั่งก็ให้สูงพอประมาณ ธรรมดาก็ให้1 คืบ 4 นิ้วนะแต่วันนี้ เป็นการสาธิตก็เลย ตั้งให้สูงซะหน่อย สำหรับบุคคลเมื่อได้ ดวงกสิณอย่างนี้แล้วนะ พระโยคีบุคคลนั้นก็ต้อง นั่ง นะ ให้วัดระยะห่างประมาณ2 ศอกคืบหรือประมาณ1 เมตรนะ ให้มองเห็นน้ำได้ถนัด ส่วนท่าที่นั่งก็ให้นั่งสมาธินะ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะ เมื่อได้ ดวงกสิณและบุคคลแล้วเนี่ยบุคคลที่จะเจริญแล้วก็ ท่านก็ให้บอกว่าให้ เพ่งไปที่น้ำ มีการหลับตาบ้างลืมตาบ้าง ควบคู่กับคำบริกรรม ไอ้บริกรรมว่าอาโป อาโป หรือน้ำ น้ำ ในขั้น ปฏิบัติขั้นนี้ท่านเรียกว่า บริกรรมนิมิต เมื่อ พระโยคีบุคคลบริกรรมไปเพ่งไปเรื่อยจิตเลื่อนเข้าสู่ อุคคหนิมิต หมายถึงนิมิตที่ ติดตา คือภาพของน้ำเนี่ย ติดตาติดตาใจนะ ถึงหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น ซึ่งมีลักษณะเป็นฟองน้ำบ้าง น้ำไหวกระเพื่อมบ้างนี่เป็นอุคคหนิมิตจะเป็นอย่างนั้นหรือเป็นต่อมน้ำ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็ พระโยคีบุคคลไม่หยุดยั้งก็ให้ เพ่งไปอีก นะ เพ่งในส่วนที่เป็นอุคคหนิมิตนะ ที่จำได้แล้วนะ เพ่งไปเรื่อย จนจิต ก้าวเข้าสู่ปฏิภาคนิมิต คือนิมิตที่มีส่วนคล้ายอุคคหนิมิต ส่วนคล้ายก็คือปรากฏทางใจ อยู่ในใจ แต่มีความละเอียดมากกว่าอุคคหนิมิต ท่านอุปมาเหมือนกับ แก้วมณี ที่ใสสะอาด หรืออุปมาเหมือนกระจก กระจก ส่องหน้าเราเนี่ย เมื่อพระโยคีบุคคลได้ ปฏิภาคนิมิตอย่างนี้แล้วเนี่ย ในลำดับ สมาธินั้นเขาเรียกว่า อยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ สมาธิที่ เฉียดเฉียดจะได้ฌาน นิมิตขั้นสมาธิขั้นนี้จะทำให้นิวรณ์ห้าสงบระงับลง นะมีกามฉันทะนิวรณ์เป็นต้น พระโยคีบุคคลก็ เพ่งปฏิภาคนิมิตเรื่อยไป จนจิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิ ได้ปฐมฌาน คำว่าปฐมฌานก็คือฌาน ที่หนึ่ง ฌานที่แปลว่า เพ่งในอารมณ์บ้าง หรือแปลว่าเผา กิเลสเผานิวรณ์ เป็นต้นนี่เขาเรียกว่าฌาน มันจะทำให้พวกกิเลสนิวรณ์ระงับ ปฐมฌานก็จะประกอบไปด้วยองค์ฌานห้ามีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา เมื่อได้ฌานอย่างนี้แล้วก็ ต้องมีการฝึกเข้าฝึกออก การฝึกเข้าฝึกออกเนี่ย ท่านเรียกว่า วสีแปลว่าความชำนาญ ความสามารถในการเข้าฌาน นึกจะเข้าฌานก็เข้าได้รวดเร็ว นึกจะออก ก็กำหนดเวลาออกได้ตรงเวลา ไม่ใช่ว่าเข้า วันนี้ไปออก3 วันอะไรอย่างนี้กำหนดว่าจะออกสัก เข้าวันเดียวออกวันเดียวเงี้ย เลยไป3 วันก็ยังไม่ชำนาญ หรือจะคิดว่าจะเข้าไป7 วันแต่ไป ทำไปนิดเดียวก็ออกแล้วนะ อันนี้ยังไม่ชำนาญเราทำไม่ชำนาญเป็นวสี ดังนั้นเนี่ยเมื่อในปฐมฌานเนี่ย มันก็ยังเป็นฌานขั้นต้น โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่า ปฐมฌานเนี่ยมันเป็นฌานที่ใกล้ต่อ กามอารมณ์นะ เมื่อจิตไปยินดีเรื่องไปในกามฌานก็สามารถจะเสื่อมได้ ไม่ทำบ่อยๆฌานก็ตกเห็นไหม ต้องรักษาอีก ยากต่อการลำบาก ดังนั้น ท่านก็จะ มีการ ฝึกฌานให้ขั้นสูงขึ้นไป เข้าสู่ฌานที่สองที่เข้าสู่ฌานที่สองก็ต้อง ใช้ปฏิภาคนิมิต ที่ได้จาก อาโปกสิณเนี่ยแหละ เพ่งปฏิภาคนิมิตอีกนะไม่ใช่เพ่งฌานต่อฌานนะเพ่งปฏิภาคนิมิตเพราะว่ามันเกิดจากนิมิตเหล่านี้มันถึงได้ฌาน เพ่งปฏิภาคนิมิตจนได้ทุติยฌาน อะไรทุติยฌานเนี่ย คือฌานที่สอง ก็ต้องเข้าวสีให้ชำนาญอีกนะ พอเข้าชำนิชำนาญก็จะเห็นโทษอีกละว่า ถ้าไม่ทำบ่อยเดี๋ยวฌานก็จะตกนะพอไปเจอกิเลสเข้าฌานก็จะเสื่อมอะไรอย่างนี้ ก็จะปรารภอย่างนี้นะ ก็ออกจากทุติยฌานก็เพ่งปฏิภาคนิมิต จนได้ตติยฌาน ได้ตติยฌานก็ฝึกวสีอีก ก็จะพิจารณาว่าโอ้ยังมีฌานที่สูงกว่าถ้าไม่เข้าฌานบ่อยๆก็จะเสื่อมอะไรนะ คือมันยังไม่จบก็จะต้องให้จบก็เหมือนอยากเรียนให้จบนะถ้าเรียน ค้างๆอยู่มันก็จะไม่ได้อะไรนะ ก็จะ เพ่งปฏิภาคนิมิตอีกนะ จิตเข้าสู่ จตุตฌานฌานที่สี่นะ ฌานที่สี่ในของ พระสุตตันตปิฎกนี่ก็ถือว่า เขาเรียกว่ารูปฌานสี่ ในพิธรรมเขาเรียกว่ารูปฌานห้า นะกล่าวกัน นะ รูปฌานห้านี่เขาว่าไปตามสภาวะ ตามลำดับของการละองค์ฌาน นะแต่ฌานที่ รูปฌานสี่ตามพระสูตรเนี่ยเขาเรียกว่า ไปโดยบุคคลที่มีปัญญา ปัญญาดี ปัญญาเฉียบแหลม นะ สามารถจะ เรียนก้าวกระโดดได้นะ พอได้ฌานสี่แล้วเนี่ยเขาจะ โบราณอาจารย์ก็จะนิยม ไปฝึกเรื่องของอภิญญาจิตนะหรือเรียกว่าอภิญญาห้า นะ การรู้ชนิดพิเศษ นะ การรู้อันยิ่งนะที่ ชนสามัญชนทั่วไปไม่สามารถจะทำได้ พวกอภิญญาจิตเนี่ยมันไม่ใช่สากลนะมันเป็นเฉพาะสากลสำหรับผู้ได้ฌาน ที่เขาไปฝึกกัน จึงเรียกว่ารู้ยิ่ง รู้พิเศษ อาโปกสิณเนี่ย อานิสงส์อำนาจแห่งอาโปกสิณนั้น อันกล่าวว่า ในอิทธิวิธีนะ ฤทธิ์ขั้นแรกเนี่ยเขาบอกว่า เอาไปทำอะไร ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ทำแผ่นดินนะ สามารถจะมุดลงไปนะ ไปทะลุไปที่นู่นไปที่นี่ได้ สองทำแผ่นดินให้เป็นแม่น้ำ ให้เป็นมหาสมุทรเผื่อไม่มีที่มีน้ำไม่มีน้ำใช้อย่างเงี้ยนะ สาม ฝนไม่ตกทำให้เกิดฝนตกทำให้มีน้ำกินน้ำใช้ นะ หรือทำน้ำ ธรรมดาให้เป็นน้ำมัน นะให้เป็นน้ำนม นะให้เป็นน้ำผึ้งอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็เกิดจาก อานิสงส์แห่งการเจริญอาโปกสิณ นะ ทั้งหลายทั้งมวลนี่ก็ถือว่าเป็นวิธี ปฏิบัติ นะ ใน สมถกรรมฐานหรือสมาธินะ ก็เรียกว่ากสิณนะอันนี้ก็กล่าวถึงกสิณอาโปกสิณ ก็ สมควรแก่เวลานะก็คงจะสิ้นสุดจบด้วยเพียงเท่านี้